ตอนนี้นะคะ ปิ๊งปิ๊งก็แย่แล้วค่ะ เพราะว่าโดนเจ้าไวรัสนะคะโควิดสิบเก้าเล่นงานเอา ที่บอกว่าเล่นงานในที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นโควิดนะคะ ตอนนี้มันแพร่ระบาดไปทั่วเลย แล้วก็ทีมงานเนี่ยเวลาจะเดินทางมามันก็ไกลแล้วต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที พบปะผู้คนอะไรเงี้ยเยอะมาก แล้วตอนนี้คือแบบมันร้ายแรงมากเลยนะคะ ก็เลยเอาเป็นว่าเราห่างกันสักพักกับทีมงานกับทีมงานก่อนนะ อย่าเพิ่งเจอกันอะไรเงี้ย ปิ๊งก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาคลิปเก่าๆที่ยังไม่เคยได้ลงที่ไหนมาก่อนที่มันถ่ายแล้วค่ะ แต่ว่ามันถ่ายไม่สำเร็จลองเอามาให้ทีมงานตัดต่อแล้วก็ยำออกมาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ โอเคพร้อมไหม เราก็ไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะ <laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไป โอ้ย แสงมันจ้ามาก ไอ เอส โอ แบบออโต้แล้วนะ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า โอ้ต้องให้มันมืดๆหน่อย นี่นะคะ โอ้โห ขาว เออ อยู่ร่มๆแบบนี้สิ สวยงาม มันก็สวยอยู่นะ อืม
ห้าสี่สามสอง
แต่เราจะต้องปีนเขาก่อน แล้วเราก็จะสวยลง
อื้อหือ
หนึ่ง สอง แล้วก็จะต้องปีน
โอ้โห
น่ากลัว น่ากลัว
แสงมันแดดมันแรงมากอะพี่ปิ๊ง
ฮะ
แสงแดดแรงมาก
จริงเหรอ มองเห็นว่าในคลิปอะ
เออ มันต้องมาฝั่งเนี้ยได้เอาใหม่
มองเห็นปะ
ขึ้นใหม่เมื่อกี้
โอ้โห
เมื่อกี้ฝั่งนู้น
ไม่บอก
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ห้าสี่สามสอง
ได้ทำได้แล้ว เรามารีวิวตรงนี้ดีกว่า
เอาไปไหน
มารีวิวตรงนี้ดีกว่า ตากล้องถือให้มันดีๆหน่อยสิ
มองไม่เห็นนะ
เออ เห็นยัง
อ่ะ พี่ปิ๊งมองเห็นคนเดียวผมมองไม่เห็น
โอเค
เออมันสะท้อน
เดี๋ยวเราปรับจุดโฟกัสก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเรา
กดแล้ว record อยู่
มองเห็นไหมเนี่ย
ผมมองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวินก็มี iPhone iPhone สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวินก็มี iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะคะ นี่มาขาย สนใจก็ทัก inbox มาได้เลย สภาพเครื่องใหม่กิ๊ก iPhone ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊ก
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.